บ้านหนูทำนาค่ะ ทำไมข้าวมันเม็ดเล็กนิดนิดเดียว เท่านิ้วก้อยอย่างเงี้ยค่ะ เล็บนิ้วก้อยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สะใจเลยถ้าหนูฝันนะหนูจะทำแบบเม็ดใหญ่ๆหนึ่งคืบเลยทำไมไม่มีสีชมพูบ้าง อยากทำข้าวเป็นสีชมพูอะค่ะกลิ่นสตรอเบอรี่เหมือนกินไอติมหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูอยากเป็น เขาเรียกอะไรนะ นักวิทยาศาสตร์มั้ง หนูอยากทำข้าวที่มันไม่เหมือนใครแบบเม็ดใหญ่ๆแต่แค่นี้ประมาณนี้มันนี่ก็ได้นะข้าวสีชมพูของหนูมันไม่เหมือนใครอะใครๆก็อยากกินคิโคโนเนะ
ก่อนไปเป็นนักวิทยาศาสตร์พัฒนาพันธุ์ข้าว น้องต้องมีข้าวกินอิ่มทุกมื้อเสียก่อน Double A อยากเห็นลูกชาวนามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมสำหรับทุกการเรียนรู้ รายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายกระดาษ Double A มอบเป็นทุนการศึกษา สานฝันเพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่าของลูกชาวนา Double A Better Tomorrow ปลูกฝัน ปลูกปัญญา